สวัสดีครับ พีพัทยานะครับ ช่อง PPN Channel นะครับ วันนี้ไลฟ์กันสดๆ สวัสดีวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะครับ กลับมาทักทายกันนะครับ เข้ามาชมหนึ่งท่านตกใจก็ออกไปอีกแล้วอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่แวบเข้ามานะครับ ช่อง PPN Channel นะครับ ไม่ค่อยได้อัปโหลดงานนะครับ ช่วงนี้ก็ คนถ่ายคลิปก็เป็นเกาซะด้วยนะครับ เกากำเริบก็เดินลำบากนะครับ ก็เพิ่งหายเกา ก็ไปหาพ่อที่สังขละบุรีมานะครับ ที่เห็นเนี่ยก็คือ กิ่งพยุงนะครับ พยุงที่ตัดแต่งตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ เนี่ยตัดออกมานะครับ ไม่งั้นมันจะสูงมากๆนะครับ พอตัดออกมากิ่งใหม่ก็ขึ้นนะครับ ส่วนกิ่งเก่าก็เก็บเป็นฟืนได้นะครับ นี่ครับ นะ นี่คือสวนจริงๆนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะทำอะไรก็ถ่ายเก็บไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ดูการเจริญเติบโตต้นไม้ในสวนนะครับ อันนี้คือต้น โปร่งฟ้านะครับเนี่ย กำลังแตกยอดเลยนะครับ ได้มาจาก อาจารย์อุ้ยนะครับ บ้านสวนอ่อนๆของพ่อเลี้ยงบุตรจันทานะครับ พริกนี่ก็เช่นกันนะครับนี่ พ่อเลี้ยงก็ให้มานะครับสองต้น ออก เต็มเลยนะครับ ได้เก็บกิน กล้วยก็ใช่นะครับ ก็จากพ่อเลี้ยงเหมือนกันนะครับ โอ้นี่ครับ อย่างนี้ก็เก็บกินได้เลยนะครับ มอนเบอรี่นะครับออกดำๆนี่ก็หวานนะครับ เก็บทุกวันช่วงนี้ เก็บจนจะหมดต้นแล้วนะครับ ไม่งั้นถ้าไม่เก็บก็จะร่วงนะครับ เมื่อวานผมลงอะไรไปบ้างนะครับเมื่อวานได้หน่อกล้วยมาจาก สังขละบุรีนะครับนี่ครับ เมื่อวานก็ขุด ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาหน่อกล้วยลง ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยหักมุกนะครับ ทดลองลงปลูกดูนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นต้นกฤษณานะครับซื้อ มา นิ้วละ สองพัน บาทนิ้วละพันบาทสอง สองนิ้วก็ สองพัน แต่ก็ปลูกไม่รอดนะครับเพราะ ไอ้คนปลูกนี่ไม่ได้เปิดก้น นะครับต้องระวังนะครับใครที่ซื้อไม้ ล้อมมานะครับอันนี้คือ ไม่รู้เขาลืมหรือเขาวางยาเราก็ไม่รู้ได้นะครับอันนี้คือพอผมขุดหลุมที่ มันตายไปแล้วนะครับกฤษณา ที่ไหนได้บางอ้อเลยเออทำไมมันถึงตายนะครับเพราะว่าที่ที่ปลายเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ ตัดให้เรานะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ นะครับมันถึงตายนะครับ นี่ต้นไม้ผมกำลังลงเยอะเลยนะครับลงเยอะเลย ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วย ที่เขาเรียกว่าปักเอารากขึ้นเอาหัวลง นะครับได้มาจากพ่อพ่อตัดมาให้นะครับ นี่สักทองก็กำลังงามนะครับ เดี๋ยวไปดูกล้วย นาคนะครับได้ได้กล้วยนาคมาอีกสองหน่อนะครับว่าผมปลูกตรงไหนนะครับ เดี๋ยววัน วันที่สิบสาม สิบสี่จะเดินทางกลับบ้านนะครับเดินทางกลับไป อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับไปถ่าย คลิปแห่เทียนนะครับ นี่ครับมัน เมื่อวานผมก็ขุดตรงนี้ฮะนี่คือกล้วยนาคนะครับ นี่ก็ได้มาจากสังขละบุรีเหมือนกันนะครับพ่อเขาขุดมาให้สองหน่อนะครับ ลงใกล้ๆกันเลยนะครับนี่กำลังเจริญเติบโตนะครับ ลงเมื่อวานเองนะครับลองดูว่าเขาจะโตได้ไหมนะครับนี่นาคนะครับ นี่ก็ผักติ้วนะครับผักติ้วในสวนบ้านพีพัทยา ผักติ้วนะครับ ผักติ้วเอ้ย ไอ้เถาวัลย์นี่ก็คือมันไอ้ มันหัวเสือนะครับนี่นะครับมันมันมือเสือตัวถิ่นนะครับ นะครับผมลงดินแล้วก็เป็นนะครับ นี่กล้วยไอ้อ้อย สุพรรณห้าศูนย์ก็ลองดูลงดูก็ก็เป็นนะครับ แล้วก็นี่กล้วยหอมทองนะครับ นี่นะครับ กำลังงามเลยนะครับหอมทองผมนะครับ นี่ออกรุ่นที่สองแล้วนะครับรุ่นแรกก็อร่อยอร่อยอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ แล้วก็ปลูกกล้วยเพิ่มก็คือ กล้วยเล็บมือนางนะครับจากประโคนชัยนั่นเองนะครับ ทุกอย่างก็ขอขอเข้ามานะครับ นะกล้วยเล็บมือนางก็กำลังเจริญเติบโตนะครับ นี่มีกระต๊อบนะครับไว้นั่งพักเหนื่อยนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้ลงดินนะครับ ก็ไผ่จืดเนาะไผ่จืด ช่วงนี้ก็เพิ่งหายเกานะครับเพิ่งหายเกามานะครับ ต้นไม้เหล่านี้ก็ ปล่อยให้เป็น ตามธรรมชาติไปเลยนะครับ นี่เพิ่งเจอเนี่ยเถาวัลย์อย่างนี้นะครับ ครับต้องเอาออกนะครับนี่สักทองมันมันมารบกวนสักทองนะครับนี่ ตัวเถาวัลย์นะครับ ถ้าเราไม่เอาออกนี่มันตกใจนะครับ ต้นไม้นี่ครับ อย่างนี้ครับ มันจะชะลอการเจริญเติบโตนะครับ ต้องหมั่นดูนะครับ นี่มะฮอกกานีนะครับ แล้วก็สักทอง ใครว่าผมบ้าปลูกต้นไม้ ยอมรับครับว่าบ้า แล้วปลูกติดติดกันด้วยนะครับ นี่นะครับ สักทองกำลังเจริญเติบโตนะครับ อย่างนี้นะครับนี่นะครับ นะ สักทองกำลังงามเลยนะครับ ลองหาว่าปลูกดูนะครับ สักทองนี่สักทองเพาะในเยื่อนะครับ รับรองได้ว่างามจริงๆ เจริญเติบโตเร็วนะครับ สะพาน <laughs> ช่วงนี้ก็ยังเป็นแบบลักษณะนี้นะครับ เดินข้ามมายังรกอยู่นะครับ ตอนนี้ผมเพิ่ง ฟื้นจากเกานะครับ เดินเดินเป็นเดินกระเพกกระเพกมาเป็นอาทิตย์นะครับ นี่ครับ อยากจะโชว์ว่า มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ นี่คือต้นพยุงนะครับ พยุงมาจากไหนก็เนี่ยครับ มาจากต้นนี้นะครับ นี่ที่ที่มัน ที่มันโดนพายุแล้วก็พัดล้มแล้วผมเพิ่งตั้งขึ้นมานะครับ มันออกมันออกผลนะครับ แล้วก็มันก็ร่วงนะครับ นี่ครับ ต้องแหวกแหวกหน่อยนะครับนี่นี่ก็พยุงนะครับ นี่นี่ต้นพยุงนะครับ นี่ครับ โอ้ย ฝนตกนะครับเมื่อเช้านี่ นี่ก็พยุงนะครับนี่นะครับ พยุงหนึ่งต้นสองต้น อันนี้กำลังเจริญเติบโตเลยนะครับ และตรงนี้ก็มีอีกต้นนี่ครับ เห็นไหมฮะ มันขึ้นตรงใกล้คู่กับต้นสักเลย ผมก็จะไม่เอาออกนะครับ ไว้งี้แหละครับ ให้มันโตควบคู่กับต้นสักทองไป นะครับ อันนี้ขึ้นเองนะครับ พยุงนะครับ ที่ตั้งใจปลูกก็นี่ครับ ต้นประดู่ สัญลักษณ์ของทหารเรือนะฮะลูกชายรับราชการทหารเรือก็ลองปลูกประดู่ ผมปลูกประดู่คู่กับพยุงเลยนะครับ เห็นไหมฮะนี่ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ แสดงว่าประดู่เขาชอบดินแถวนี้นะครับเจริญเติบโตแป๊บเร็วมากนะครับ ตรงนี้ก็ปล่อยให้รกไปก่อน แล้วก็มีต้นพยุงผมล้มนะครับ ต้องหาคนมาช่วยตีไม้ค้ำนะครับ พยุง พยุงพวกนี้คือพยุงที่ผมซื้ออ่า ที่เรียกว่าซื้อไม้ล้อมมานะครับ ซื้อตั้งแต่สองนิ้วนะครับ ต้นละ สองพัน บาทนะครับ ก็อันนี้คือจิกน้ำนะครับนี่กำลังออกใบเลยนะครับ นี่ก็มีกระต๊อบอีกด้านหนึ่งทางนี้นะครับ กระต๊อบ ผมลงพยุงไว้นะครับเนี่ยนี่ตรงนี้ต้นนี้ตรงนี้ต้องตัดแต่งกิ่งนะครับ ไม่งั้นจะไม่สวย นะครับ นี่คือการได้รับการตัดแต่งกิ่งจะสวยอย่างนี้แล้วเป็นพุ่มนะครับ เดี๋ยวเดินลุยป่าไปดูต้นไม้กับผมนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะทำงานเนาะวันนี้จะทำเยอะเลยนะครับ จะผสมดินจะไปลงทุเรียนได้ทุเรียนมา สี่ต้นจากสะพานมอญนะครับนี่ครับ นี่เพื่อนสายฝนให้มาจากบ้านยายแย้มนะครับนี่กำลังงามเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็ปลูกไปทั่วเลยครับนี่ลงสักทองนะครับตรงนี้เจริญเติบโตช้านะครับนี่ลงมานานมากตอนนี้กำลัง รากกำลังเดินแล้วนะครับ เดี๋ยวหาไม้ค้ำมาค้ำพยุงนะครับ นี่ไลฟ์สดๆนะครับถ้าสัญญาณไม่ค่อยดีต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าใน memory โทรศัพท์ ไปสะพานมอญมานี่ยังไม่ได้ตัดลงเยอะมาก นี่ฮะสักทองผมกำลังงามเลยนะครับ สักทองกำลังงามเลย ตรงนี้ผมจะทำให้เป็น ดงของ ต้นยางนะครับต้นยางนาไปอย่างนั้นนะครับกะจะได้กินเห็ดในอนาคต เดี๋ยวจะทำเป็นเอาดินมาถมให้เป็นเนินภูเขานิดนึงนะครับ เนี่ยอย่างพยุงตัวนี้ก็ไม้ค้ำหมดสภาพแล้วนะครับเอ็นมาหน่อยแล้วนะครับเนี่ย ต้องเปลี่ยนไม้ค้ำแล้วนะครับ นะครับแล้วก็ นี่ต้นคูนนะครับมีหมดแล้วนะครับ นี่ฮะสักทองผมก็ลงใกล้ๆกันนะครับนะครับ นี่สักทองนี่ที่เผลอเอาจอบไปสับปุ๊บนะ พอรากมันอยู่ในดินนะครับมันก็ไม่ตายนะครับมันโผล่มาแล้วนะครับ สักทองนะครับนี่ก็ ต้นคูนนะครับ นี่ฮะกล้วยออกทุก ออกทุกต้นออกทุกเครือ นี่ไว้อย่างนั้นนะครับนี่ให้นี่ครับหนึ่งหวีสองหวี ดูนะครับอันนี้อันนี้มันอาจจะโดน ใบกล้วยมันกดนี่มันก็เลยไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่นะครับ ต้องตัดใบกล้วยทิ้งนะครับนะครับ ต้องใส่รองเท้าบูทนะครับป่ารกๆนี่ต้องลุยนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับนี่ครับกล้วยหินครับปลูกไม่นานมากนะครับ กำลังจะ ให้เราออกปลีได้ชื่นใจแล้วนะครับคอยมาดูลุ้นดูว่ากล้วยหิน ต้นนี้จะได้สักกี่หวีนะครับนะครับ นี่ครับไม้พาเลทนะครับเตรียมไว้ปลูกกระตงกระต๊อบเลยนะครับ ว้าไปละ สิบสามนี้จะเดินทางไปประโคนชัยนะครับสิบสาม สิบสี่ แล้วก็สิบห้าก็น่าจะกลับนะครับ ใครที่ ไม่ติดภารกิจอะไรนะครับเชิญชวนไปเที่ยว งานประเพณีแห่เทียนที่ประโคนชัยบ้านผมนะครับบ้านเกิดเมืองนอนสำนึกรักบ้านเกิดเนาะ นะครับนี่กำลังรากกำลังเดินนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เอาเม็ดมาเพาะนะครับอย่าให้เห็นนะครับเดี๋ยวผมดึงนี่ออกนี่ไม่ใช่ นี่นี่คือต้นมะค่าโมงนะครับ นี่มะค่าโมงนะครับใบมะค่าโมงนะครับ มะค่าโมง นี่ฝั่งนี้ก็รก <laughs> พาชมสวนรกๆนะครับ นี่นี่คือต้นอะไรครับผมลองเดี๋ยวฝากถาม พี่ป้าของผมหน่อยนะครับ พันตำรวจโท ศักดิ์วริศพัฒนประทีปนะครับ เนี่ยฮะตอนนี้ ถ้าเป็นเสม็ดบกนี่ก็จะแหลมมากๆเลยนะครับนี่กำลังออกยอดอย่างเงี้ยเลยนะครับผมปลูก ปลูกอะไรที่อยากปลูกนะครับ สักทองเห็นไหมครับ นี่นะครับสักทองนะครับ นี่มะขามป้อมก็ยังลงเลยนะครับ มะขามนะครับนี่คือมะฮอกกานีเนี่ยนะครับ ฝั่งนี้รกนะครับรกรกเลย ยอมรับเลยว่ารกนะครับ อันนี้ก็กิ่งพยุงนะครับที่ผม ตัดแต่งกิ่งต้นนี้แหละครับแล้วก็ เอามาไว้เป็นฟืนแล้วก็ใบมันก็เป็นปุ๋ยได้นะครับ นี่ครับ พวงครามออกดอกนะครับ โอ้ เดินลุยป่าซะหน่อย อ่ะกลับมาคุยกันนิดนึง อ่าเป็นไงบ้างครับ หลังจากชมสวนผมแล้ว นะครับมันเป็นเขาเรียกว่าพืชบำนาญนะครับว่าอย่างนั้นนะครับ อ่าปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับจากการที่ได้ไปอบรม เป็นสมาชิกของ บ้านสวนออนซอนผมอบรมอยู่รุ่นที่สิบเอ็ดนะครับเป็นลูกศิษย์ของพ่อเลี่ยมบุตรจันทา เรามีพื้นที่เล็กๆตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดตารางวาในพื้นที่เมืองพัทยานี่เองนะครับอยู่ใน ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับก็ แทนที่จะปลูกบ้านปลูกอะไรผมก็เลยทำเป็นสวนแทนนะครับ ยังไงก็ชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกด subscribe ติดตามช่องเล็กๆของผมนิดนึง ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรที่แปลกนะครับ <laughs> ไม่ได้ไปไหนนะครับพูดง่ายๆไม่มีงบ <laughs> นะครับก็เนี่ยครับคลิปบ้านๆสะพานข้ามดาวนะครับว้าว เห็นไหมฮะเป็นความสุขของเราเล็กๆน้อยๆนะครับจากพีพัทยา แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ